สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าๆ เนาะ เช้านี้ก็สายแล้ว 8 โมงแล้ว ทำกับข้าวเหมือนเดิมครับ เอาใบตองมา ตองมาสองแผ่นแล้ว นี่เรามาเปิดเนาะ ครบประมาณ 6 วันแล้วมั้งเนาะ เรามาลองชิมดูเนาะ ลองชิมดู ปลาร้าปลาส้มที่เราทำ ปลาร้าปลาส้มที่เราทำเนาะ เราเอาไว้อุณหภูมิห้องประมาณ 1 วันเนาะ 1 วันแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ แช่ตู้เย็นไว้ช่องธรรมดาครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไหม นี่ครบกำหนด 6 วันแล้ว 5 วัน 6 วันเนี่ย ยังไม่ถึง 7 วันเลย ยังไม่ถึงอาทิตย์ <laughs> ลองมาชิมดูเนาะ ว่ารสชาติมันเป็นยังไง มันจะเปรี้ยวไหม มันจะเค็มจะเปรี้ยวไหม มันจะเป็นหรือเปล่า ลองชิมดูเนาะ รอบนี้ ปลาร้าปลาส้มปลานิล เอาออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆ เนี่ย ช่องธรรมดา เราเอาไว้ในอุณหภูมิห้องก็ 1 วัน 1 วันก็มันได้กลิ่นเปรี้ยวๆ แล้ว กลิ่นหอมแล้ว กลิ่นมันหอมออกจากนี่ จากตัวปลา ก็เลยเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ ถ้าเอาไว้อุณหภูมิห้องตั้งหลายวัน กลัวมันจะเสียเนาะ ก็เลยเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ได้กินนานเนาะ แช่ช่องธรรมดา เดี๋ยวลนใบตองนะครับ ลนใบตองแล้วก็ห่อ ใบตอง ลนให้มันอันนั้นครับ มันอ่อนเนาะ อย่าให้มันแตกเวลาเราห่อ ปลาร้าปลาส้ม เปิดลองชิมดูก่อน ห่อกันเลย คือบ่ สิคือบ่ FC ทุกคน ใหญ่ๆ เลยเนี่ย ปลาใหญ่เกินไป <laughs> ใบตองเล็ก ปลาใหญ่ใบตองเล็ก ชิมดู ลองชิมดูก่อนเนาะ ว่ารสชาติมันเป็นยังไง มีพริกสดด้วย ทีแรกว่าเราจะใส่นี่ ก็เลยไม่ได้ใส่ ไป ตามครับ เดี๋ยวปิ้งย่างครับ นี่จะเปิด จะได้รสชาติไหม ได้กลิ่นหอมไหม สุกแล้ว ครับผม สุกแล้วมั้งเนาะ ไฟดับแล้ว มัวแต่ทำอย่างอื่น ภารกิจอย่างอื่นก็กลับมาดูไฟมอดแล้ว เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเนาะ ปลาร้าปลาส้มเรา รสชาติเป็นยังไง แค่ 6 วันเนาะ ไม่ถึง 7 วัน เราปล่อยอุณหภูมิไว้ 1 วัน อุณหภูมิห้อง 1 วัน แล้วก็แช่ฟรีซไว้ประมาณ 5 วันเนาะ 6 วัน 5-6 วัน 5 วัน แช่ฟรีซไว้ โอ้ แช่ช่องเย็นธรรมดา เอาพริกออกก่อน พริกออกก่อน ไม่เปื้อนหรอก ลูกทุ่ง รสชาติเป็นยังไงเนาะ FC ทุกคน ลุ้นกัน ลุ้นกัน ฝีมือเราทำเองเนาะ จะได้กลิ่นหอมไหม ถ้าซ้ายทับขวา ขวาทับซ้ายอยู่เนี่ย โอ้โห ลุ้น ลุ้น โอ้โห โอ้ ติด โอ้ เราย่างเป็นแห้งๆเลยเนาะ นี่ นี่ แซ่บครับผม แล้วก็ใส่พริกสดอย่างนี้ เอาไว้กิน รอบอย่างนี้เนาะ นี่ เฮ็ดได้ ส่ำเจ้าของเฮ็ดได้แล้วครับ FC ทุกคน เดี๋ยวจะไปกินข้าวครับ แม่ก็กินข้าวแล้วมั้ง น้องเขาทำกับข้าวเมื่อกี้ แม่ก็กินข้าวแล้วมั้ง เราก็กินคนเดียว แล้วก็กินไม่หมด กินมื้อเที่ยงก็ได้ แซ่บๆครับผม ปลาร้าปลาส้ม หมกใบตอง แซ่บแล้วครับ กินข้าวด้วยกันครับ FC ทุกคน โรยพริกป่นนั่นเลยเนาะ รู้รสชาติยังไง ให้ยายคนนี้เขาชิมก่อนเนาะ
เออ ยังไงบ่ได้
นี่ยังไง ยังไง
โดยไอ้ออกจะอ่อนแม่นะ โดยแข็ง
พริกป่นอยู่นี่เด้อ มือ เอามือ เอามือหยิบมาเลย ร้อนๆ โรยข้าวเลยพริกป่น รสชาติเป็นไง เค็มหรือจืดหรือหอม เค็ม พอดี โอ้ พอดีแล้วครับ พอดีแล้ว 6 วันเนาะ สูตรเราทำเองเนาะ สูตรกะ เราทำเอง วิธีทำปลาร้าปลาส้ม 2025 ครับ เราทำเนาะ นี่พริกอยู่นี่เด้อ หรือพริกลูกโดดมันก็ได้ สูตรเราทำปลาร้าปลาส้ม 2025 ไม่ต้องกินกับพริกป่นก็ได้ กินกับพริกลูกโดดนี่ก็ได้ ไหนชิมดูก่อน ปลาร้าปลาส้ม โอ้โห หอมดี 6 วันแล้วเนี่ย เอาไว้อุณหภูมิห้อง 1 วัน เอาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา 5 วัน เป็น 6 วัน ถ้า 7 วันขึ้นไปก็อร่อยแล้ว กินกับพริกลูกโดด กินข้าวด้วยกันครับ กับข้าวเช้า ปลานิลธรรมชาติ ไม่ค่อยมีเนื้อเท่าไหร่หรอกครับ ไม่มีมันด้วย ถ้าปลาเลี้ยงมันจะมีมันเยอะ ปลาธรรมชาติ ความเผ็ดนี่ มีน้ำเย็นมาเลย คนเขายึดน้ำเย็นแล้วครับ ได้ วันนั้นทำแค่หกตัวเอง ยังไม่ได้ไปใส่มองกับไปขาย ช่วงนี้น้ำมันเยอะ น้ำหลากแล้วมั้ง จะเข้าหน้าหนาวแล้ว ไม่ค่อยมีก้างเท่าไหร่หรอก ปลานิล หาก้างง่าย ก้างใหญ่ ถ้าพวกปลาอย่างอื่นมันจะก้างมันเล็กก็หายาก แซ่บๆครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ กินให้ดูแล้วครับ สูตรทำปลาร้าปลาส้ม 2025 เอามาปิ้งย่าง ครบกำหนดปิ้งย่างแล้ว ลองชิมดูเนาะ ก้างสันหลัง เอามาชิมให้ดูแล้ว ทำได้ต้องกินได้ สูตรทำกินเองเนาะ แซ่บๆครับผม สวัสดีครับ ดูดีๆ เออ ก้าง ทำให้แม่กินอิ่มก็มีความสุขแล้วครับ สวัสดีครับ แซ่บๆ